สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังหารายได้จากการทำคลิป Reels บน Facebook อีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถสร้างรายได้นั่นก็คือ การเป็น partner Affiliate ซึ่งเพื่อนๆ บางคนได้รับเครื่องมือแล้ว แต่ยังเปิดใช้งานไม่เป็น ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการเชื่อมต่อเพื่อเปิดใช้งานการเป็น partner Affiliate เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นนายหน้าขายสินค้า ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป Facebook แตะไปที่ Dashboard มืออาชีพ แตะแท็บหน้าหลัก แตะการเป็น Partner Affiliate เลือกหัวข้อสำรวจ เลื่อนลงมาที่แอป shoppee แตะเริ่มใช้งาน แตะดำเนินการต่อ แตะอนุญาต แตะดำเนินการต่อ รอระบบลิงก์สักครู่ ถ้าการเชื่อมต่อสำเร็จจะขึ้นคำว่ายินดีด้วย ให้แตะคำว่าเรียบร้อย เสร็จสิ้นขั้นตอนการเปิดใช้งานการเป็น Partner Affiliate